ถ้ามันสู้ทีเดียวสองตัวเราอาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กับดักช่วยนะครับเกมนี้ ส่วนสำหรับวิธีการผสมนะก็ให้ไปดู อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสอนไว้แล้วนะ อืม เป็นไงล่ะ เจอเอสกิโมเข้าไป โอ้ย ทำไมมันสไลด์ไม่โดนครับตรงนี้ อ่า คลิปนี้ผมจะใช้ เรียบร้อยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายนาซี Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะกลับมา cast เกม Monster Hunter ทรี อาร์ ดี กันต่อนะครับผม ตอนนี้ผมกำลัง อ่า ย่างเนื้ออยู่นะ ก็จับจังหวะเพลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสำเร็จนะฮะ โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อกันใน quest ระดับ สี่ ดาวนะครับ
はい。
quest นี้ก็อยู่ในลำดับที่ เก้า นะครับ ก็เจอกับเจ้ากระต่ายยักษ์สองตัวนะครับ อุรนคูสนะ อุรนคูส โอเค ให้เรารีบสังเกตในแผนที่ก่อนนะครับ สอง สาม ตัวนี้เราเคยเจอใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันตึงเอาเรื่องนะครับตัวนี้ ซึ่งใน quest นี้นะครับ เราเจอตัวแบบนี้สองตัวทีเดียวนะครับ แต่ในวันนี้ผมก็ได้เอากับดักมานะครับ เพื่อที่จะสู้กับมัน แล้วก็ผมก็จะผสมอันนี้อีกอันนึงนะครับ ผสมอันนี้นะครับ เป็น อ่า เรียกอะไรมีดนะ มีดติดพิษนะ ก็ใช้เห็ดพิษผสมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นมีดพิษนะครับ อ่า แบบนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็มีมีดพิษนะครับ อันหนึ่ง อ่า มีดพิษนะครับ สีม่วง แล้วก็ยัดอันนี้ก่อน แล้วก็ยัดเนื้อย่างที่เราทำมา อันเดียวคือเต็มหลอดนะครับ นี่ ก็บนชมพู ตะกี้มันอยู่สองสามนะครับ ก็ไปดูกัน ถ้ามันสู้ทีเดียวสองตัวเราอาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กับดักช่วยนะครับเกมนี้ ส่วนสำหรับวิธีการผสมเนี่ยก็ให้ไปดู อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสอนไว้แล้วนะ อืม เป็นไงล่ะ เจอเอสกิโมเข้าไป โอ้ย ทำไมมันสไลด์ไม่โดนครับตรงนี้ อ่า คลิปนี้ผมจะใช้ เรียบร้อยครับ แตกครับ หัวแตก เนี่ยฮะ นี่ครับ มีประโยชน์มากครับ จับแบบนี้ เราใส่ฟรีได้เลยฮะ ตัวนี้มันตึงเอาเรื่องนะครับ ถ้าเจอสองตัว อาจจะไม่ไหวครับ ดู เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง เดี๋ยวนะ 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 ผมกินยาผิด ผมปั๊มยาผิดเฉย อื้อหือ บอกแล้วครับมันตึง บอกแล้วครับมันตึง ถ้าเจออีกตัวนี่คือมีแย่เลยนะฮะ โอเค เติมเลือดเสร็จแล้ว ก็ใช้อันนี้นะครับ ผมจะทำให้มันติดพิษนะครับ อันนี้เป็นมีด นั่นไง มาอีกตัวแล้ว ดูครับ ตึงไม่ตึงดูเอา <laughs> คือ อี พี ที่ผ่านมาที่ผมเจอมันเนี่ย ตัวเดียวก็แทบแย่นะครับ ตัวนี้เกินไป ต้องใช้กับดักช่วยครับ ลงหลุมแล้วครับ ลงหลุมแล้ว โอ้โห เกินไป เกินไป ตะกี้เราเดินไม่ออกนะครับ เหมือนเราจะโดน อ่า ก้อนน้ำแข็งนะครับ มันทำให้เราเชื่องช้าเมื่อกี้ โอเค เจอกันอีกรอบครับ เอาละ เราจะไปลุยตอนที่มันแยกกันนี่แหละ เดี๋ยวผมผสมกับดักเพิ่มก่อนนะฮะ สักครู่หนึ่ง โอ้โห หมด กับดักหมด ตึงเอาเรื่องฮะ เจอสองตัว เดี๋ยวนะ ผมดูกับดักก่อนมีอะไรเหลือบ้าง โอเค ได้มาแล้วครับ จะได้ง่ายหน่อย จะได้ง่ายหน่อย อืม สไลด์หายไปเลย แบบนี้แสดงว่ามันเริ่มเจ็บแล้วนะครับ แบบนี้แสดงว่ามันเจ็บแล้ว นี่ โอเคถอยหลัก ถอยหลักถอยหลักถอยเอาหลัก อื้อหือ เต็มเต็ม นี่ครับ เราจะมา อะไรอ่ะ หิมะกัดกินนะครับโอ้โห ต้องยัดอันนี้ช่วย ตอนนี้ร่างกายเราเย็นเกินไป ร่างกายเราเย็นเกินไป อืม โอ้ย โอเค รีบจบดีกว่านะฮะก่อนที่เราจะเจอสองตัวกันในทีเดียว เก็บไปหนึ่งครับ เก็บไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง มันมาแล้ว นั่นไง มันกำลังตีกับหมูนะครับ แมลงทอง เอาละ โอ้โหโชคดีมากเลยไม่โดนมัน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเจ้ากระต่ายยักษ์ นี่ครับ แล้วก็มีดพิษ มีดสั้นพิษ อ่า ให้มันติดพิษนะครับ จะได้ลด เอช พี มันเยอะๆ แล้วก็อันนี้ของเหม็น ไม่ใช่ของเหม็น ทำให้มันมึนงงนะครับ จัดการมันลูกพ่อ อืม เจ็บแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ล้มครับ ล้มครับ เรียบร้อยครับผม เป็นไงนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการทำกับดักนะฮะ อันนี้กล่องเราหมดแล้วนะ เฮ้ย ไอหมู ไอหมู นี่นะครับ รีบแล่มันเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ